สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ช่อง Ana pado นะคะ วันนี้อาณาจะพามารู้จักประเทศ Turkey นะคะ หรือว่าสาธารณรัฐ Turkey นี่เองนะคะ ประเทศ Turkey ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมสองทวีปนะ จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ แล้วก็มีมรดกทางวัฒนธรรมมากมายนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในดินแดนของทางอนาโตเลีย หรือว่าทางเอเชียตะวันตก ซึ่งอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ทางซีกหรือว่าทางฝั่งยุโรปนั่นเอง จะมีช่องแคบฟอสฟอรัส หรือเราเรียกอีกอย่างว่าช่องแคบ Turkey เป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างเอเชียแล้วก็ยุโรป ถ้าใครไปเที่ยวที่อิสตันบูลนะคะ ก็จะมีเรือนะคะนำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวทัวร์ระหว่างเอเชียแล้วก็ยุโรปนะคะ แต่ว่าเมืองหลวงที่ Turkey จะเป็นเมืองอังคารานะคะ ไม่ใช่อิสตันบูลนะคะ ส่วนศาสนาจะเป็นศาสนาอิสลาม ภาษาก็เป็นภาษาตุรกี สกุลเงินที่นี่จะใช้เป็นเทเลหรือลีลา ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวส่วนมากจะใช้เป็นยูโรหรือว่าดอลลาร์นะคะ ประเทศ Turkey ก็คือจะมีฤดูกาลนะคะอยู่ที่สี่ฤดูนะคะ เป็นช่วงเดือนธันวาถึงมีนาเนี่ยจะเป็นฤดูหนาว นะคะ แล้วก็ส่วนเมษาถึงพฤษภาจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ ส่วนเดือนมิถุนาถึงกันยาช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าร้อน ซึ่งหน้าร้อนเนี่ยทางทางฝั่งที่อยู่ติดทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยจะมีอากาศค่อนข้างจะร้อน เขาเรียกว่าร้อนแบบร้อนแห้งด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นในช่วงของเดือนตุลาถึงพฤศจิกา อันนี้จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆ เผื่อว่าใครมีความสนใจที่อยากจะมาเที่ยว Turkey ก็คือสามารถนำมาเป็นข้อมูลได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็คงจะแนะนำแค่นี้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาส ทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวอาณาจะพามารู้จักกับประเทศ Turkey เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่า ฝากติดตามด้วยละกันเนาะสำหรับช่อง Ana pado นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ